ช่วงนี้เป็นช่วงขยายผลแล้ว อยากจะถามลุงวิโรจน์ว่า ปีนี้พอใจในผลงานในการใช้ปุ๋ยค้างคาวทองไหมครับ เป็นยังไงบ้าง
ก็ก็พอใจมากเลยแหละ
อืม
ไอ้ที่ได้เงินดีๆมาก็นี่แหละ
โดยตลอดเลย
อ่าตัวนี้แหละ
อืม
ตัวนี้แหละ
สวัสดีครับ ผมก้าวอินเตอร์สายลุยครับ มาจากบริษัทอินเตอร์โกเทคประเทศไทยจำกัด ผู้มีสัมปทานมูลค้างคาวสายพันธุ์กิมแรงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ วันนี้นะครับ วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้มากับปุ๋ยค้างคาวทองนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมากับทีมงานน้องหยกด้วย น้องหยกพามาหาคุณลุงอะไรครับ ชื่อแนะนำตัวหน่อยครับคุณลุงครับ
สุวิโรจน์เครือวัลย์
ลุงวิโรจน์ครับ ลุงวิโรจน์ครับ ที่สวนที่เรายืนอยู่นี่ที่นี่คือที่ไหนครับ
ก็มันอยู่เขตอำเภอขลุงอันนี้
อ่าอำเภอขลุง
มีชื่อเลยนะครับ
จังหวัดจันทบุรีใช่ไหมครับอ่า
จันทบุรี
พื้นที่อ่าตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่เนี่ยปลูกทุเรียนทั้งหมดประมาณสักกี่ต้นได้ครับ
ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวร้อยร้อยกว่าต้น
อ่า แล้วที่ลุงวิโรจน์ดูแลทั้งหมดอยู่ในครอบครัวเนี่ยมีทั้งหมดกี่ไร่ครับ
อีกสามสิบเจ็ดไร่
สามสิบเจ็ดไร่ ตอนนี้ที่เรามาดูในสวนเนี่ยก็คือเป็นทุเรียนช่วงอายุประมาณกี่ปีครับ
อันนี้ประมาณแปดปีกว่า
แปดปีเนาะ
จ้างจะเข้าเก้าปี
เก้าปีเนาะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเป็นส่วนใหญ่เป็นทุเรียนหมอนทองใช่ไหมครับ ตอนนี้อยากจะถามลุงวิโรจน์ครับ ลุงวิโรจน์รู้จักกับปุ๋ยตัวมูลเอาตาค้างคาวทองเนี่ยได้ยังไงครับ
ก็ ที่แรกก็มีคนก็มาแนะนำเขาเคยเอาใช้ก่อนนะ
เออ แล้วเป็นไงครับ แล้วก็มาทดลอง
เอามาลองใช้กระสอบมึง
อ่า เป็นไงบ้างครับที่มาลองทดลองใช้
มาลองใช้มันก็ใบมันก็ดีใบก็แลดีใบดำใบใหญ่
อ่า สิ่งที่กำลังบอกทดลองหนึ่งหนึ่งกระสอบที่ผ่านมาเนี่ย
ใบทุเรียน
ผ่านมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อมันก็หลายปีแล้ว
เจ็ดแปดปีแล้วไหม
อ่าเจ็ดปีอ่ะไม่ต่ำกว่าเจ็ดปี
อ่าเจ็ดปี ก่อนหน้าเนี้ยลุงวิโรจน์ก็บอกว่าเออเคยเจอปุ๋ยอินทรีย์เคมีเยอะแยะเลย
อ่า
ส่วนใหญ่มันจะเป็นยังไงครับลองเล่าให้ฟังหน่อย ไม่ต้องบอกยี่ห้อก็ได้แต่ว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีทั่วไปที่เราเจอเป็นยังไงบ้าง
นะ ที่แรกอะ ที่แรกก็มาใช้มันก็พอใช้ได้
อืม
ก็ลัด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  ไปใช้ไปปีสองปีอ่ะคุณเปาก็ดอยลง ก็รู้เลยว่าชิมชิมดู
อ๋อใช้การชิมอ่า
<laughs> ใช่ใช้ลิ้นชิมอ่ะ
อ่า
เออคุณปรับลดลงแน่แล้วใส่ไปมันก็ไม่ไม่ค่อยได้ผลไง
อืม
ใส่ไปก็ไม่ค่อยได้รัด แล้วก็ไม่ค่อยละลาย หวานไปเป็นเดือนที่ยังเม็ดดำ
ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนคือคือจะโดนแบบนี้ตลอดเลย
<laughs> อืม
คราวนี้เราก็เออเริ่มไม่ไหวแล้ว
อืม
เราก็หายี่ห้ออื่นมาใช้คราวนี้ก็เลยเขาแนะนำที่ร้านเราก็เลยลองมาใช้หนึ่งกระสอบ
อืม
คราวนี้ลองไปชิมแล้วไอเขาไอค้างกระทองตัวนี้เป็นไงบ้างครับพอชิม
ชิมมันก็นะมันจะแล่นลิ้นรู้เลย
<laughs> อ่า
ถ้ายี่ห้ออื่นๆนะชิมที่แรกมันก็แล่นเหมือนกัน
อืม
แต่มาเนี่ยชิมมาตั้งใช้มาตั้งหลายปีมันก็เนี่ยชิมยังรสเหมือนเดิมรสเดิมอ่ะ
ผ่านมาเจ็ดปีรสชาติยังเป็นยังไงครับ
อ่า ยังรสเดิมอยู่ว่า
ยังรสเดิมอยู่ตราบใดที่รสยังดีอยู่ยังแล่นยังไอ้ลิ้นแล่นเหมือนเดิมก็ยังใช้อยู่
อืม ก็ ยังใช้ไปเรื่อยอย่างนี้
คราวนี้ลงลึกกันนิดนึงครับลุงวิโรจน์ครับลุงวิโรจน์ใช้มาประมาณเจ็ดปีแล้วนะครับ
เออ
ตอนนี้มันเป็นช่วงขยายผลแล้วก็กำลังจะตัดแล้วเนี่ย ฟื้นต้นลุงวิโรจน์ใส่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
แต่ขึ้นต้นก็
ตัวเขาไอ้ค้างคาวทองผมสามเนี่ยลุงวิโรจน์จะใส่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก่อน ก่อนก่อนก่อนจะตัด
ประมาณสักกี่วันครับ
ประมาณอาทิตย์หรือสิบวันยังยังยังน้อยกว่าเจ็ดวัน
อ่าถ้าเราใส่ก่อนเนี่ย มันจะช่วยอะไรครับลุงวิโรจน์ครับ
ก็เคยใส่ดูแล้วมันใบมันจะมาเร็วกว่ากันน่ะ
ที่ลุงวิโรจน์บอก อืม
ยอดอ่อนอ่ะใบอ่อนนะมันจะมาเร็ว
อ่า อ่าครับผม
พอตัดไปสักประมาณอาทิตย์กว่าๆอาทิตย์ประวันเนี่ย มันจะเริ่มเริ่มแตก แตกเนี่ยยอด
อ๋อ ใส่เลย
อ่า
ต้นหนึ่งใส่เยอะไหมครับ
ใบมันก็จะเยอะหน่อยที่แรกอะประมาณสามถึงสี่กิโล
สามถึงสี่รอบแรกเลยนะสมมติก่อนก่อนจะตัดประมาณอาทิตย์หนึ่งใส่เลย
รอบแรก ใส่เลยอัด
พอตัดลูกเสร็จปุ๊บ ยอดมาเลย
อ่า
อ๋อ นี่คือเทคนิคของ
อ่า
ลุงวิโรจน์เลยทำให้การทำใบชุดแรกเนี่ยเร็วกว่าคนอื่นถูกไหมครับ
มันจะมาเร็ว
อืม
ได้
คราวนี้พอลุงวิโรจน์ใส่ไปแล้วทำใบหนึ่งใบสองปกติทำใบกี่ชุดครับของลุงวิโรจน์ก่อนทำสาร
ก็สามชุด
สามชุด คราวนี้พอถึงชุดที่สามเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเขาบอกว่าการใส่เร่งออกดอกก่อนทำสารเนี่ยต้องใส่สูตรแปดยี่สี่ยี่สี่หรือว่าปุ๋ยเร่ง ของลุงวิโรจน์ใช้ปุ๋ยเร่งไหม
อันนี้ ใส่ไอ้สูตรเนี่ยอะไรสามที่ห้าเนี่ย
อ๋อสามสี่ห้าคราวนี้เอาเฉพาะสามปีที่ลุงวิโรจน์ใส่สามสี่ห้าก็คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งหรือแปดยี่สี่เลยใช่ไหม
อ่า อ่าไม่ได้ใส่
แล้วพอทำสารไปแล้วลุงวิโรจน์ใส่สามสี่ห้าไปมันออกดอกไหม
มันก็ออก จบสารไปแล้วแล้วพอยังไม่ใส่นะจบสารที่แรกไม่ได้ใส่ใส่เอามันปีมาก่อนอ่ะ
อ่าครับครับ
มันเป็นมะเขือพวงเล็กๆเราก็เริ่มใส่แล้วที่นี่
อืม อ๋อ
สามปีห้า
อ๋อก็ใส่สามสี่ห้าต่อเลย
ใส่ที่ห้าต่อเลย
อันนี้คือพอใบตันปุ๊บทำสารเนี่ยเห็นว่าออกดอกเลย
เออ
อ๋อ เขาบอกว่าถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเนี่ยไม่สามารถหว่านชิดโคนได้
เออ
ตัวนี้ลุง วิโรจน์หว่านถึงโคนไหม
อันนี้หวานชิดโคนมันก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
ไม่เป็นไรนะ
เพราะอันนี้พิสูจน์มาแล้วเจ็ดปี
เออ เออ
หว่านชิดโคนตลอด
ชิดโคนได้
อ่านะครับ ก็ยืนยันว่าในเรื่องของความเป็นกรดเนี่ย ตัวเนี้ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดต้นต้นอายุกี่ปีนะครับลุงวิโรจน์ครับ
อันนี้นะ
เนี่ยเนี่ยกี่ปีนะครับ
อันนี้ ในแปดปีเก้าปี
แปดปีต้นหนึ่งเนี่ย มากสุดเอาไว้กี่ลูกครับ
มากสุดมันก็
ประมาณคร่าวๆร้อยก็มี
เป็นร้อยก็มีนู่นอยู่แต่นู่นมันจะเป็นร้อยต้นใหญ่นะแล้วแต่ต้น
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูด้วย ที่ว่าเป็นร้อยนะ
อ่า อ่าอ่า
แล้วที่เห็นข้างหลังประมาณสักกี่ถึงร้อยไหม
อันนี้ก็
เกือบร้อยไหม
เกือบร้อยแหละเจ็ดสิบ
เอาเป็นว่าลุงวิโรจน์ใช้ค้างคาวทองมาเนี่ยต้นอายุแปดปีเนี่ย
อืม
เมื่อมาใช้ค้างคาวทองแล้วไม่ว่าจะเป็นสูตรของสามสามสี่ห้าจากปกติคนอื่นเนี่ยเขาทำทุเรียนต้นหนึ่งเนี่ยเอาไว้สี่สิบห้าสิบ
อืม
แต่ลุงวิโรจน์สามารถหนึ่งต้นเอาไว้ได้เท่ากับสองเท่าของคนอื่นใช่ไหมครับ
อืม
นี่เป็นเรื่องจริงที่บอกว่าเหนื่อยน้อยลง
อืม
อ่านี่เรื่องเรื่องจริงไหมเหนื่อยน้อยลงเนี่ย
ก็ก็จริงฮะ
<laughs> พอใจไหมเนาะอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของพวกการเน่าคอดินเนี่ย
อืม
มีเยอะมากน้อยแค่ไหนพอมาใช้ปุ๋ยตัวนี้ครับ
มันก็ช่วยได้เยอะมากเลยดาวกอดินอ่ะช่วยได้มันก็มีมั่งแต่ส่วนน้อย
อืม อืม อืมแก้ไขได้
ดาวกอดิน อ่า
ถ้าเวลาเป็นก็แก้ไขได้
อ่า
แล้วก็ไม่ได้เป็นมากอย่างคนอื่นของคนอื่นนี่ก็ตายเป็นร้อยๆต้นเลย
ครับ โอ้ตายเลย
ของเรานี่แทบจะไม่มีเลย
อ่า
ต้นสองต้นมีบ้าง
มีมีมั่ง
อ่า
แต่ว่าช่วยได้เยอะเลยนะ ขนาดน้ำท่วมของเราน้ำท่วมเลยนะ
อืม
มันก็ยังยังเอาอยู่
ยังเอาอยู่นะ แต่คนอื่นเนี่ยเขาตายเป็นร้อยเวลาตายเนาะ
อ่า อ่าที่เขาน้ำท่วมมาเขาจะตายกันเยอะเลยแหละ
อืม แต่ของวิโรจน์ยังอยู่
อืม ยังอยู่
ก็สามารถช่วยในเรื่องการปัญหาเรื่องโรคเน่าคอดินหรือว่าความกรดในดินได้
อืม ดาวกอดินเนี่ย ช่วยได้มากเลย
ได้ครับ ดังนั้น ช่วงนี้เป็นช่วงขยายผลแล้ว อยากจะถามลุงวิโรจน์ว่า ปีนี้พอใจในผลงานในการใช้ปุ๋ยค้างคาวทองไหมครับ เป็นยังไงบ้าง
ก็ก็พอใช้มากเลยแหละ
อืม
ไอ้ที่ได้เงินดีๆมา <laughs> นี่แหละ
โดยตลอดเลย
อ่าตัวนี้แหละ
อืมยังไม่เปลี่ยนใจเลย
ตัวนี้แหละ
แล้วที่อ่ะ
นี่พูดจากใจจริงเลยนะ
อ่ะครับผม
ว่าได้เงินมาดีๆแต่ตัวนี้แหละ
อ๋อ ครับผม ครับผมอีกนิดสุดท้ายแล้วลุงวิโรจน์ฝากครับสำหรับคนที่ยังกำลังจะทดลองใช้
เออ
ให้ฝากนิดนึงครับว่าเราใช้แล้วเป็นไง
ก็ ก็ไม่ต้องลังเล
<laughs>
<laughs> เอาใช้ได้เลย
อ่า
ต้นเล็กก็ใช้ได้ต้นเล็กก็ยิงดีอ่ะ
ครับ พิสูจน์ก่อน
อ่าคิดดูดูสัก
พิสูจน์ก่อนไม่ต้องเชื่อลุงวิโรจน์ไม่ต้องเชื่อผม
อ่าสัก
ไม่ต้องเชื่อน้องหยกนะ
สักกระสอบ
เอาไปลองก่อน
อ่า
ลุงวิโรจน์เจ็ดปีที่แล้ว ลองกี่กระสอบ
ลองครั้งแรกกระสอบเดียว
พอได้ผลแล้วทุกวันนี้ซื้อเยอะ
เออ พอนี่ก็คือ
เราเรามั่นใจแล้ว
ปี
อ่า ดังนั้นให้ใช้แบบลุงวิโรจน์เลยเทคนิคแบบลุงวิโรจน์เลย
ตอนนี้ปีก็ซื้อซื้อหลายตันนะ
อ่า ก็คือลองกระสอบนึงก่อน
อ่า
ได้ผลแล้วว่ากัน ดังนั้นก็ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อทางน้องหยกที่ดูแลอยู่นะครับ แล้วก็อยากให้น้องหยกฝากนิดนึง ตอนนี้ก็คือใครสนใจค้างคาวทองในจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็ติดต่อทางน้องหยกได้เลย แล้วก็จริงๆแล้วมีตัวแทนด้วยเนาะ อ่า ให้น้องหยกฝากตัวแทนนิดนึง
ค่ะ
มีที่ไหนบ้าง
ค่ะ ก็สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะทดลองใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวตราค้างคาวทองนะคะ
อืม
ตัวแทนจำหน่ายของเราที่จังหวัดจันทบุรีก็จะเป็นร้านอิสระการเกษตรอยู่ที่แยกปากแซง
อืม อืม
นะคะ สามารถไปติดต่อที่ร้านได้เลย หรือไม่ก็ติดต่อทางน้องหยกก็ได้ เดี๋ยวฝากเบอร์ติดต่อไว้นะคะ
ครับ ได้อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะ เบอร์น้องหยกแล้วก็สำคัญที่สุด
ได้ค่ะ
ใครเป็นสมาชิกสหกรณ์
ใช่
ต่างๆ ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
หรือว่าถ้ายังไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ ตรงไหนใกล้ มาหาโทรหาน้องหยกได้เลยนะครับ ดังนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณลุงวิโรจน์นะครับ นะครับ แล้วน้องหยกนะครับ ทีมงานที่พามาวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่สวนหน้า แต่สวนนี้รวยแน่นอนครับ สวัสดีครับ